คุณรู้เปล่าที่ฮุนเซนพูดว่าอาวุธของเขายิงมาถึงกรุงเทพได้เนี่ยเขาพูดจริงนะ
ที่มันมีช่วงหนึ่งที่คุณสนธิบอกว่าถ้าเขาเป็นผู้นำใช่ไหมทางทหารใช่ไหมป่านนี้แบบ อะไรนะพัตบองเสียมราชอะไรอย่างเงี้ย เขาจะ <laughs> บุกไปถึงนั้นแล้วก็ยึดถึงพนมเปญเลยอะไร มันเป็นไปได้ไหมที่มันอาจจะมีคนบางกลุ่มเชื่อว่า ถ้าอำนาจในประเทศนี้นำโดยทหารนำโดยความแข็งแกร่งในเรื่องการทหารเนี่ยสิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้เราจะขยายอาณาเขตไปได้
คุณรู้เปล่าที่ฮุนเซนพูดว่าอาวุธของเขายิงมาถึงกรุงเทพได้เนี่ยเขาพูดจริงนะ
อ้าวคืออะไรพี่
เดี๋ยวทัวร์ลงเนี่ยเมื่อเช้าผมเพิ่งโดนยิงมาเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ผ่าน SMS มันไม่ใช่แค่กรุงเทพด้วย คุณอยู่ประเทศไหนทั่วโลกคุณอาวุธเขายิงถึงด้วย
แสดงว่าเขาไม่ได้โกหกอะเด็
เอา ไม่ได้โกหกคุณเคยรับไหมเบอร์ไอ้66อะไรอะ
เออเคย
เบอร์ คุณอยู่ประเทศไหนในโลกอะ ขอให้มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตสัญญาณมือถือมันเข้าหมดนะ เมื่อเช้าผมเพิ่งเจอมาเนี่ย SMS เนี่ยนี่เอ้า
พี่วิโรจน์โดนจริงเหรอไม่เช้า
นี่ไงผมนี่มันโดนมาผมโดนทุกวัน ฮุนเซนยิงใส่ผมทุกวัน จริงๆเอ้าผมพูดเรื่องจริงมันยิงใส่ผมทุกวันเนี่ย SMS
คุณโดนฮุนเซนยิงมั้งเปล่า
โดนผมว่าเนี่ยถามจริงใครไม่เคยโดนฮุนเซนยิง
ผมว่าผมก็โดนนะผมโดนบ่อยๆอยู่ไง
คุณใครอย่ามาไปดูถูกเขาคุณดูใครไม่เคยโดนนี่ใครนี่ผมเพิ่งนี่
นี่เปิดในกล้องดูได้พี่อะไร
ผมเพิ่งโดนมาเนี่ย
เฮ้ยนี่จริงเหรอพี่
นี่เขา
ฮุนเซนส่งมาอย่างงี้เหรอ
สวัสดีครับผมฮุนเซนตอนนี้ผมกำลังระดมทุนเพื่อสร้างกองทัพ ที่จะรบกับไทยกรุณาเติมเงินทรูมันนี่ให้ผม300แล้วผมจะให้ผลตอบแทนคืนคุณเมื่อรบชนะเป็นเงิน 50,000 บาททันที
ไม่นี่มันเกรียนไทยทำเปล่าพี่คือล่าสุดอะผมขำมากเลย
เหรอ เอาเขายิงมาทุก
คือเขามาตั้งโต๊ะแถลงกันจริงจังเลยนะพี่
แต่ผมหลบทันไง ขีปนาวุธลูกที่ผมหลบทันเนี่ยแต่ถ้าเกิดคนไม่รู้เรื่องอีโหน่อีเหน่มีความโลภขึ้นมา
เออ
โอนเข้าทรูมันนี่ทำไงอะ เปลี่ยนเป็นคริปโตอ้าวไปฟอกที่กัมพูชาแล้ว อ้าวนี่เขาบอกเขายิงถึงกรุงเทพผมยืนชื่นยันแอบใส่ถามจริงใครบอกยิงไม่ถึงกูหรอกไม่จริง ผมยอมรับ
เออ
อ้าว แล้วถามว่าณวันนี้ อย่างที่คุณสนธิพูดเนาะบอกว่าจะไปยึดเมืองนั้นเมืองนี้
อืม
ผมบอกไงว่าคุณ อย่าไปคิดถึงสงคราม ยุคเก่าสิที่ยึดเป็นประเทศสลาดมันมีอะสหรัฐอเมริกาทำได้เหรอ
อืม
สหรัฐอเมริกาทำได้เหรอ อ้าวต่อให้สหรัฐอเมริกาทำเขาก็พบกับความสูญเสียถูกไหมสุดท้ายเขาถอนกำลังทหารกลับทุกที
กรณีอิรักอะไรเงี้ยอืม
วันนี้มีประเทศไหนในโลกเป็นเมืองประเทศสลาดของสหรัฐอเมริกา
อื อ้าวแล้วกรณีแบบรัสเซียยูเครนเหรอพี่
เอ้า
เขาก็ยึดเนี่ยเขาก็ยึดได้เนี่ย
มาสู้กันอยู่แล้วเป็นไงดีอะอยากเป็นแบบเขาเหรอคุณรู้ว่ายูเครนทำอะไรกับรัสเซีย
เออทำอะไรพี่
ยูเครนเนี่ยยื่นรวบรวมข้อมูลการฟอกเงินเนาะ
อืม
ของรัสเซีย แล้วก็ให้กับ ICGR ที่ผมจำได้ไหม FATF มันจะมี ICGR นะปรากฏว่าเพื่อให้
อ่า
FATF เนี่ยซึ่งเป็นหน่วยงานที่เขา คอยดูแลเรื่องการฟอกเงินของโลกนะเขาหวังว่าจะให้ขึ้นบัญชีดำรัสเซีย
อ่า
กูจะล็อกเงินมึงเลย
อ่า
ให้โอนเงินผ่านระบบสวิฟการเงินโอนเงินผ่านระหว่างประเทศเนี่ยเขาใช้ระบบสวิฟกันเนาะ
อ่า
นะเอาว่าที่เป็นมาตรฐานคือเขาใช้ระบบสวิฟเนาะ SWIFT นะซึ่งเป็นตัวย่อ ตรงนั้นเดี๋ยวเล่ายาว
อืม
ปรากฏว่าอะไรครับ FATF ครับแม้ว่าจะไม่ได้ขึ้น blacklist รัสเซียหรือขึ้น grey list รัสเซียคือไม่ได้ติดอยู่ในบัญชีเทาบัญชีดำแต่พักสถานะภาคีสมาชิกของรัสเซีย
อืม
ทำให้การโอนเงินจากรัสเซียไปยังประเทศต่างๆทำได้ยากขึ้นต้องถูกตรวจสอบมากขึ้น
ทำได้ยากขึ้น อืม
หรือขอความร่วมมือต่างๆเกี่ยวกับเส้นเงินได้ยากขึ้น
อืม
ที่ผมบอกนะเดี๋ยวนี้ คืออย่างนี้คุณอย่าไปคิดถึงเรื่องมิติการใช้กำลังการใช้กำลังต้องมีเงื่อนไขความชอบธรรมอยู่ดีคุณกรีธาทัพไปบุกจังหวัดเขาคุณเหลือความชอบธรรมอะไร เขาพร้อมที่จะตีฆ้องร้องป่าวแล้วถูกไหม
อืม
ขอกองกำลัง จากนานาชาติเข้ามาช่วยปกป้องประเทศเขาแล้ว ขอโทษนะครับ ผมว่า คนที่พูดเรื่องนี้จริงๆเขาก็รู้ผมก็เลยไม่อยากอธิบาย เขาก็รู้แต่เขาพูดทั้งที่เขารู้
อ่า อ่า
ทุกประเทศก็ต้อง ทำรงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับประเทศชาติมหาอำนาจทั้งสิ้นต้องพยายาม balance ถ่วงดุลประเทศมหาอำนาจทั้งสิ้นเอาผมตั้งคำถามง่ายๆแล้วกัน GDP ประเทศไทยเนี่ยหรือว่างบประมาณที่เราบอก3ล้านล้านเนี่ย 3.8 ล้านล้าน 3.78 ล้านล้านเนี่ยเชื่อไหมบางทีคุณไปเทียบกับมูลค่าของบริษัทเนี่ยที่จดทะเบียนใน Wall Street บริษัทหนึ่ง ยังอาจจะน้อยกว่าเลยนะ
อืม
NVIDIA อย่างเงี้ยนึกภาพไหม
อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยสำหรับเราขนาดเศรษฐกิจเราเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่โตเลยถูกป่ะ
อืม
เราก็ต้องพึ่งพาอะไรอ่ะ จากอะไรล่ะ ต่างประเทศอ่ะโดยเฉพาะประเทศที่เขาทรงอำนาจนะในเวทีนานาชาติอย่าง อเมริกาก็ดีจีนผมพูดจริงฟอกเงินเนี่ย ก็ทำงานร่วมกันกับจีนได้นะก็ถือโอกาสได้ balance เลย กับทั้งจีนและอเมริกาถูกปะ
อืม
เพราะทางจีนเขาก็ไม่โอเคนะที่เราเรียกว่าจีนเทาจีนเทาต้องให้ความเป็นธรรมกับเขานะ มันคืออาชญากรจีนซึ่งรัฐบาลจีนเขาก็ไล่ล่าอยู่นะ
อืม